สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหนุ่มบึงกาฬในต่างนะครับกับวันนี้กำภารกิจ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแดงครับนี่ครับ ครับปุ๋ยแดงนะครับแร่ธาตุเหล็กนะครับ ให้กับต้นอะโวคาโดครับ ครับ นี่ครับ ครับนี่ ร้อย ฝาครับ ครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยครับวันนี้ครับนี่ครับมาดูการ ใส่ปุ๋ยแดงนะครับ ครับพามาดูรุ่นพี่ครับผม ทำการใส่ปุ๋ยแดงอยู่ครับ นี่ครับ สอบถามรุ่นพี่นะครับว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยด้วยครับผม
ใส่ปุ๋ยป่ะครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยที่ว่า ต้นที่มันขาดสารอาหารครับขาดสารครับ
อืม สารอาหารครับ
ครับ ใบมันเหลืองๆใบเหลืองๆครับ
อ๋อใบมันหยอกเหลืองๆแบบนี้ป่ะครับ อืม
ไม่เหลือง ใส่ให้มัน ได้สารอาหารที่ต้องการ
อ๋อหมดสารอาหารนะครับสารอาหารมันหมด ครับ ปุ๋ยแร่ธาตุเหล็กใช่ไหมครับตัวนี้
ครับนั่นครับใช้ธาตุเหล็ก
อืม ที่การใส่ใส่ยังไงครับผมต้อง เราต้องทำการ ขุดหลุมแบบนี้ป่ะครับ
ครับขุดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไป
อ๋อก็ใส่แก้วนึงป่ะครับ
สองแก้ว
อ๋อสองแก้วป่ะครับ
ดินกบ
อ๋อแล้วก็กบดิน
ดินกบ
นะครับ
ซึมลงดินครับ
อืมอ๋อจะซึมตัวนี้นะครับ อ๋อมันเป็นนี่คือสายยางอะไรครับนี่
เกลือยางไหนครับเกลือยางไหน
นี่สายยางนี่ครับพี่
โอ้ ยาง ให้น้ำมันครับ
สายยางน้ำครับอ๋อเป็นระบบน้ำหยดป่ะครับ
น้ำหยด
อืมระบบน้ำหยดป่ะครับ
น้ำหยด
อืม
มีกิฟล็อก
อ๋อต้องมีกิ๊บล็อกกันไหมครับ
กัน
ว่า ให้ออกตรงจุดที่เราต้องการใช่ไหมครับ
ครับ
อืมจุดที่เราต้องการ
ออกมันก็ไม่มีกระโด
ครับ
มันก็เปลืองน้ำ
อ๋อจะเปลืองน้ำใช่ไหมครับ
หญ้าก็เกิด
อ๋อหญ้าก็จะเกิดใช่ไหมครับ
ถ้ากระโดน้อยไม่ต้องการน้ำเยอะ
อืมนะครับ การทำงานของพี่สมนะครับ การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยแดงนะครับปุ๋ยแร่ธาตุเหล็กนะครับ ให้กับต้นอะโวคาโดน้อยนะครับเพราะว่า ต้นอะโวคาโดน้อยใบเหลืองครับผมขาดสารอาหารครับ ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วครับเพราะว่าที่อิสราเอลนี้แดดแรงมากนะครับตอนนี้ การทำงานนะครับ ต้นยังน้อยอยู่ครับต้องได้แร่ธาตุเยอะๆครับ นี่ครับ
ต้นครับ ปกติใส่ต้นเหลืองไม่ใส่ทุกต้น
อ๋อ ปกตินายจ้างให้ใส่เฉพาะต้นเหลืองนะครับแต่ว่าบอกว่าต้นเล็ก ให้ใส่ทุกต้นเลยครับ อืม การทำงานนะครับ ต้นบางต้นก็อาจจะโตไม่ค่อยเท่ากันนะครับ จะมีโตบ้างเล็กบ้างครับผม สลับกันไปครับ อาจจะได้รับสารอาหารไม่เท่ากันนะครับ แต่ละต้น ครับ อย่างต้นนี้ครับ เป็นพุ่มใหญ่ครับผมนี่ นี่นี่ต้นอะโวคาโดสายพันธุ์อะไรครับพี่
นี่เอติงเกลครับตัวนี้
อ๋อ นี่เอติงเกลอะครับ ส่วนนี้มีเอติงเกลอย่างเดียวอะครับ
มีฮัทครับ
อ๋อมีสายพันธุ์หัดด้วย
ฮัทสลับ เอติงเกล
เอติงเกล สลับกันป่ะครับ
สลับกันนะสลับกัน
อ๋อ นี่นี่สายพันธุ์ฮัทป่ะครับ
ฮัท
อ๋อ นี่ฮัทนะครับ
แถวหนึ่งเว้น
คือว่า
แถวหนึ่งเว้น
อ๋อ แถวหนึ่งเว้นกี่ต้นครับนี่
สองแถวหนึ่ง สองต้น ฮัทสองต้นเว้นเอติเกลต้นหนึ่ง
อ๋อ ปลูกฮัทสองต้นนะครับ แล้วก็เว้นเอสติงเกลหนึ่งต้นนะครับ อืม สลับกันใช่ไหมครับหนอนี่
เกล โน่นฮัท
นี่นี่ฮัทเนี่ยครับ
แถวโน่นฮัท แล้วก็
นี่เอสติงเกลนะครับผม นี่ครับ ดูง่ายๆครับ เอสติงเกลจะเป็นพุ่มใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่พี่ต้นนี้ไม่ใส่นะครับผม นี่ครับผม ลืมลืมต้นหนึ่งครับ ลืมต้นหนึ่งครับนี่ครับ อ๋อ การใส่ปุ๋ยนะครับ เสริมแร่ธาตุเหล็กให้กับต้นอะโวคาโดนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นอะโวคาโดที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับผม แต่ถ้าเกิดบ้านเราก็สามารถ ใบเหลืองก็ใส่ได้นะครับผม เพิ่มแร่ธาตุเหล็กให้ต้นอะโวคาโดนะครับ เพิ่มสารอาหารให้นะครับ นี่ครับ
นี่แหละครับต้นเหลืองนี่นะครับ
นี่ครับต้นเหลืองอย่างเงี้ยชัดเจนเลยครับ เหลืองทั้งต้นเลยครับนี่ นะครับ
ขาดปุ๋ย
ขาดปุ๋ยมากเลยครับ ขาดแร่ธาตุการใส่ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้ครับผมในวันนี้ ครับท่านผู้ชมนะครับผม ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตาม หนุ่มบึงกาฬในต่างแดนด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจนะครับผมคอมมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ อยากรู้อะไรนะครับผม จะได้ตอบให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ครับผม